พี่ณเดชน์ทำให้เรากดดันมากขึ้นหรือว่าเขาช่วยเรา
ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพี่แบร์ชอบตดมาก สักพักปูดมาเลย
เขาตดใส่เราเหรอ
ใช่ สมมติหนูเห็นพี่ปันปันอย่างเงี้ย อุ้ยฮอร์โมนเลิศ
อืม
สวยงามแบบ
อืม
ดีอะอยู่กับแสงสีอย่างเงี้ย
อืม
เราก็แบบอยากจะทำ พอเรามาทำเท่านั้นแหละ ที่บ้านไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้อะ เออ แบบไม่เคยพูดว่าเราอ้วน เราไม่ดี เราไม่สวยล้างหน้าสะอาดหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราแบบว่า เอ้ย เราก็ไม่เคยได้ยินใครพูดกับเราแบบนี้มาก่อน เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับพี่ๆคนอื่น
อ่ะหน่อยละ
หน่อยและ
หน่อยและมาละ
เออ มาและ หน่อยและ คนก็เริ่มทักว่า เออ อวบขึ้นเนาะ อ้วนขึ้น
อ้าว
อะไรอย่างเงี้ยแบบ
หน่อยอีก
ใช่ เราก็แบบว่า แหม ทำไงดีนะ
วนลูป
เราทำแบบเกิน limit ตัวเองอะค่ะ เยอะมากๆ แล้วพอหนูเข้าฟิตเนสปุ๊บ ออกกำลังกายไปสักพักก็แบบหน้ามืด แล้วทีนี้ก็อ้วกแบบกลางฟิตเนสเลย เราได้หุ่นที่เราอยากได้แต่ว่าชีวิตเราไม่
อืม
healthy เลยอะ
อยู่บนเตียงได้วันละกี่ชั่วโมง
โห
โห
คือหนู หนูสามารถนอนสี่ทุ่มแล้วตื่นเที่ยงได้อะ ฟังตัวเองเยอะๆอะค่ะ ฟังเสียงร่างกายตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองได้ร้องไห้ไปเลย ร้องไปเลย ตอนนี้อยากร้องแค่ไหนร้อง พอหลับตื่นขึ้นมาวันใหม่ก็เริ่มใหม่
เบิร์นเอาบ้างไหม
<laughs>
Prime Cast with ปันปันค่ะ